เตรียมเฮ แจกหนักจัดเต็ม คนแก่ คนจน ชาวนา รับเงินเพียบ รอเข้าครม.วันจันทร์นี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จันทร์นี้เตรียมเฮ ทุกอาชีพทุกกลุ่ม การประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจากเบิกงบมาแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลุ้นเคาะมาตรการชาวนาหลังงบมาแล้ว และกำลังถึงคิวชาวนาก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท รวมทั้งชาวสวนปาล์มด้วย ด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.รับหารือเงินคนแก่ แปดร้อย บาทจริง โดยจะเพิ่มให้เป็นขั้นบันไดละ สองร้อย หรือจาก หกร้อย เป็น แปดร้อย บาท จาก เจ็ดร้อย เป็น เก้าร้อย บาท ส่วนโครงการที่ยังไม่เคาะแน่นอนแล้วก็คือ โครงการกลุ่มร้องทุกข์จะไม่เข้าครม.ในครั้งนี้ ส่วนบัตรคนจนที่จะแจกอีก สามพัน บาท ก็ยังไม่เข้าเช่นกัน วันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคม หกสาม การประชุมคณะรัฐมนตรี โดยจะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุม โดยแต่ละกระทรวงนำเข้ากระทรวงละ หนึ่งถึงสอง โครงการ หากมากกว่านี้ไม่ทันเวลาในการประชุม ต้องรอคิวอาทิตย์ถัดไป โดยกระทรวงการคลังเตรียมนำโครงการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำกว่า หก โครงการ อุ้มทั้งภาคธุรกิจและภาคประชาชนนั่นเอง โดยมีให้กู้ตั้งแต่ขั้นต่ำ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท สำหรับภาคประชาชน ส่วนภาคธุรกิจนั้นมีตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองล้านบาท สำหรับผู้ที่มีหน้าร้านเท่านั้น สำหรับภาคธุรกิจแถมดอกเบี้ยต่ำมากอีกด้วย ในส่วนของโครงการนี้ที่กระทรวงการคลังได้จัดทำขึ้นมา ด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เตรียมนำเข้ามาตรการช่วยเหลือชาวนาเพิ่มเติม คาดว่าเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทมาแน่ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ เพราะไม่จำเป็นต้องรออะไรอีกแล้ว หลังงบประมาณก็มาแล้ว หากครั้งนี้ยังไม่เข้าครม.ชาวนาเดือดแน่นอน โดยคาดว่าจะมีโครงการเข้าถึงสองโครงการก็คือ โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท และโครงการประกันรายได้เกษตรกรจากทั่วประเทศ โดยครอบคลุมถึงเกษตรกร ห้า แขนง โดยนายจุรินทร์ก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับชาวนาไว้แล้วด้วยว่า รออีกไม่นาน เพราะเคาะในที่ประชุมนบขไปแล้วช่วงกลางปี รอเพียงงบประมาณเท่านั้น และตอนนี้งบก็มาแล้วตามเป้า รอได้เลยสำหรับชาวนา ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ก็ได้เตรียมหารือปรับเกณฑ์จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ จาก หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นขั้นละ สองร้อย บาทนั่นเอง เพราะนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบคำถามในสภาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วว่า เงินบำนาญแห่งชาตินั้นจ่ายไม่ไหว เพราะผู้สูงอายุมีจำนวนมาก และเม็ดเงินมันสูงกว่างบของกระทรวงนั่นเอง โดยจะปรับให้แค่อีกคนละ สองร้อย บาท เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้สำหรับกรมบัญชีกลางก็ได้เผยหลักเกณฑ์ใหม่ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการแล้วด้วย โดยจะสำรองงบประมาณไว้เพื่อจ่ายให้คนกลุ่มนี้ทุกเดือน หากเหลือก็จะทบไปอีกเดือนทันที หากสิ้นสุดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในเดือนถัดไปหากจะเข้างบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะใช้งบประมาณสำรองจ่าย แล้วค่อยเบิกงบปี หกห้า มาใช้ต่อเนื่องนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ